สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาติดสปริงเกอร์นะครับคลายร้อนนะครับบนหลังคากันนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมจะอธิบายนะครับวิธีการทำอย่างละเอียดเลยนะครับเผื่อท่านผู้ชมนะครับอยากจะทำการติดตั้งนะครับแบบนี้นะครับผม มาครับเดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่าผมมีวิธีการติดตั้งยังไงนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการติดตั้งนะครับสปริงเกอร์นะครับแค่2ตัวนะครับผม หลังคา บ้านหลังนี้นะครับก็ ยาวประมาณ8 เมตรนะครับผม นี่นะครับประมาณ8 เมตรนะครับใช้สปริงเกอร์2ตัวนะครับเอาอยู่นะครับ มาครับเดี๋ยวมาดูการติดตั้งนะครับข้างบนกันก่อนเลยนะครับผมจะอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับตั้งแต่ขั้นตอนติดตั้งนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่างๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะมาติดตั้งนะครับตัวท่อนะครับวางนะครับด้านบนนะครับ นี่นะครับก็ ใส่ ตัวนี้เป็นท่อ4หุ่นนะครับ แต่ตัวสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับเป็น ท่อขนาด6หุ่นนะครับเราต้องใส่ ข้อรถ6หุ่นรถ4หุ่นนะครับแยกออกมานะครับแล้วก็ติดตัวสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ สปริงเกอร์ตัวนี้ก็ตัวละ25 บาทนะครับผม นี่นะครับก็ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ กิ๊บล็อกนะครับผมบน สันนะครับสันกลางรอนของกระเบื้องนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนท่อ PVC นะครับที่ใส่ด้านบนนะครับ ผมก็ใส่อยู่ที่ท่อ4 เมตรเลยนะครับ แบ่งครึ่งของหลังคานะครับท่อ4 เมตรนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ต้องเป็นข้อต่อ3ทางนะครับ แล้วก็ ใส่สปริงเกอร์นะครับเหมือนกัน ล็อกกิ๊บนะครับ ให้แน่นหนานะครับผมด้านบนตัวนี้นะครับ แล้วก็จะต่อข้องอนะครับ ตัวนี้ขั้นตอนข้างบนนะครับบน สันหลังคาตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต่อนะครับลงมานะครับด้านล่างนะครับ ต่อลงไปเลยนะครับ ให้สุด ปลายหลังคานะครับของเรา นี่นะครับก็ต่อมา ตัวนี้ก็ใส่ข้องอนะครับ ลงไปตัวบ้านนี้ก็จะเป็น2ขยักนะครับ2ช่วงหลังคานะครับ ก็จะต่อลงไปนะครับ หาตัวปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวลงไปดูด้านล่างนะครับ กันต่อนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ที่ต่อมาจากตัวหลังคานะครับ ผม ลงมา จุดนี้นะครับ ก็จะติด วาล์วนะครับ ปิดเปิดนะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็ต่อเข้ามาหา ตัวปั๊มน้ำนะครับผม ซึ่งถ้าหลังคาสูงๆนะครับ เกิน 8 เมตรนะครับผมเราต้องใช้ปั๊มน้ำนะครับ ก็เป็นการทำเสร็จทุกขั้นตอนนะครับผมต่อเข้าปั๊มน้ำเรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับ ก็ เดินปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ทำการ เปิดวาล์วน้ำนะครับ แค่นี้เราก็จะได้สปริงเกอร์คลายร้อนนะครับ บนหลังคาของเราแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็เปิดวาล์วจากปั๊มด้านล่างนะครับ ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้สปริงเกอร์นะครับที่ ลดน้ำคลายร้อนนะครับ บนหลังคาของเรานะครับ นี่เลยนะครับ รัศมีสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ รอบวงกลมนะครับ ประมาณ สักประมาณ6 เมตรนะครับ เพราะว่าติดตรงนี้นะครับ น้ำกระเด็นไป ตกตัวสังกะสีนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ถือว่าติด2ตัวก็พอนะครับ ความแรงสปริงเกอร์นะครับ ใช้ได้เลย นี่นะครับก็มาดูรัศมีน้ำที่ตกจากด้านล่างนะครับผม นี่นะครับ น้ำตกออกมาชายคานะครับ แรงมากนะครับ เหมือนฝนตกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยาก ติดสปริงเกอร์นะครับ แล้วผมอธิบายไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์นะครับ หรือว่าจะติดต่อมาทาง ID Line ก็ได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ